อ่าป่ะป่ะป่ะ อ่ะ
Hundred บาท feeding giraffe giraffe food one hundred บาท feeding โซบาทโซบาทเลนโล giraffe food โซบาท 一百啊，为长颈鹿，一桶一百โซบาทโซบาทเลนโล giraffe food โซบาท ซื้ออาหารเลี้ยงยีราฟได้ด้านนี้เลยนะคะ ถังละหนึ่งร้อยบาทเลยค่ะ Hundred บาท feeding giraffe food giraffe one hundred บาท feeding Hundred บาท giraffe food food giraffe one hundred บาท โซบาทโซบาทเลนโล giraffe food โซบาท ซื้ออาหารเลี้ยงยีราฟได้ด้านนี้เลยนะคะ ถังละหนึ่งร้อยบาทเลยค่ะ